ทางการไทยส่งกลับแรงงานชาวเมียนมากว่าร้อยคนกลับประเทศในพื้นที่ชายแดนจังหวัดเชียงรายค่ะก็เป็นไปตามข้อตกลงร่วมของคณะกรรมการชายแดนท้องถิ่นไทยค่ะ ทหารหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่สองกองกำลังผาเมืองส่งแรงงานเมียนมากว่าร้อยคนกลับประเทศบริเวณจุดผ่านแดนถาวรสะพานข้ามแม่น้ำสายแห่งที่สองบ้านสันผักฮีตำบลแม่สายอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย นี่ก็เป็นไปตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะแล้วก็เป็นความร่วมมือระหว่างไทยกับเมียนมาผ่านคณะกรรมการชายแดนท้องถิ่นไทยเมียนมาหรือ ที บี ซี ในการส่งกลับประชาชนระหว่างสองประเทศโดยมีคณะกรรมการ ที บี ซี ฝ่ายเมียนมารับตัวไปดำเนินการตามมาตรการควบคุมโรคของทางเมียนมาโดยมีการตรวจโรคและกักตัวเป็นเวลา สิบสี่ วันก่อนจะอนุญาตให้กลับไปใช้ชีวิตตามภูมิลำเนาค่ะ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงรายรายงานว่าล่าสุดมีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มอีก สามสิบ คน ตอนนี้มีผู้ป่วยรักษาตัวอยู่ ห้าร้อยสอง คนค่ะ